สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูกระแตมาให้การบ้านอีกแล้วนะคะ การบ้านวันนี้ไม่ยากเลยค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามตัวอย่างนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูกระแตให้เขียนคำว่า วันอังคาร เด็กๆเขียนเหมือนเดิมนะคะ เขียนให้เต็มช่อง เขียนให้เต็มบรรทัด เหมือนตัวอย่างของคุณครูกระแตที่ให้ไปนะคะ เขียนให้สวยไม่ต้องรีบ เขียนจากแนวนอนก่อนนะคะ เขียนทั้งหมด 8 บรรทัด เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ แล้วก็เขียนชื่อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เด็กหญิงนำหน้า ถ้าเป็นผู้ชายก็เด็กชาย แล้วก็ชั้นอนุบาล 3/3 โรงเรียนเทศบาลประตูลี้ วันนี้เรามาฝึกเขียนกันนะคะ เขียนให้สวยๆเต็มบรรทัดไม่ต้องรีบนะคะ เสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งการบ้านให้คุณครูเหมือนเดิมค่ะ วันนี้คุณครูกระแตให้การบ้านเขียนอย่างเดียวนะคะ วันต่อไปจะเป็นการบ้านอะไรเด็กๆติดตามกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ